เสียงดนตรี intro ค่อยๆ ดังขึ้นเสียงโลโก้ช่อง MotorMind ปรากฏในใจผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ MotorMind โลกของคนรักรถที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งเครื่องยนต์และเทคโนโลยีแห่งอนาคต วันนี้ MotorMind จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของโลกยานยนต์ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นรถพลังงานไฟฟ้า EV เทคโนโลยี AI ที่เข้ามามีบทบาทในรถยนต์หรือการพัฒนาเครื่องยนต์ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ในยุคนี้การขับรถไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางอีกต่อไป แต่มันคือประสบการณ์คือความรู้สึกของอิสระคือการแสดงออกถึงตัวตนของผู้ขับขี่ และยังเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ลองจินตนาการถึงวันที่คุณขึ้นรถ กดปุ่มสตาร์ทแต่ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น เพราะรถคันนั้นคือรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เงียบนุ่มแต่ทรงพลังอัตราเร่งที่เหนือกว่ารถเครื่องยนต์สันดาป พร้อมระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะที่วิเคราะห์สภาพถนนและผู้ขับขี่แบบเรียลไทม์ รถไฟฟ้าไม่ได้เป็นแค่กระแสแต่มันคืออนาคตของโลกยานยนต์และทุกค่ายรถต่างพยายามเร่งพัฒนาเพื่อช่วงชิงความเป็นผู้นำในสนามนี้ ไม่ว่าจะเป็น Tesla BYD Toyota Honda หรือแม้แต่ค่ายจากยุโรปอย่าง Mercedes-Benz และ BMW ต่างก็หันมาทุ่มงบมหาศาลเพื่อวิจัยและพัฒนา ประเทศไทยเองก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน จากเดิมที่เราเคยพึ่งพาน้ำมันตอนนี้หลายเมืองเริ่มมีสถานีชาร์จเพิ่มขึ้น หลายบ้านเริ่มติดตั้งเครื่องชาร์จส่วนตัว และภาครัฐเองก็สนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้ EV มากขึ้นนี่คือสัญญาณว่าอนาคตขององค์การขับขี่ไร้มลพิษกำลังเกิดขึ้นจริง แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดของความเปลี่ยนแปลงในวงการยานยนต์ เพราะเทคโนโลยี AI และระบบช่วยขับอัตโนมัติได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากในรถยนต์ยุคใหม่ จากเดิมที่เราต้องคอยควบคุมทุกอย่างเอง ตอนนี้รถสามารถช่วยเบรกอัตโนมัติ รักษาระยะห่างตรวจจับคนเดินถนนและแม้แต่ขับเคลื่อนไปเองโดยไม่ต้องแตะพวงมาลัยเลย หลายคนอาจคิดว่ารถขับเองอัตโนมัติเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังอีกไกล แต่ความจริงคือมันอยู่ใกล้กว่าที่คิด บริษัทเทคโนโลยีอย่าง Google และ Apple ต่างพัฒนาระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของตัวเองอย่างจริงจัง ขณะที่ค่ายรถใหญ่ก็เริ่มทดสอบบนถนนจริงแล้ว แน่นอนว่าคำถามสำคัญคือ มนุษย์ยังจำเป็นต้องขับรถเองไหม คำตอบคือ จำเป็น ในอีกแง่มุมหนึ่งเพราะแม้เทคโนโลยีจะล้ำหน้าแต่ความรู้สึกขององค์การได้จับพวงมาลัย การฟังเสียงเครื่องยนต์หรือการเข้าโค้งอย่างมั่นใจสิ่งเหล่านี้คือเสน่ห์ที่ไม่มีเครื่องจักรใดแทนที่ได้ รถยนต์ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่มันคือศิลปะคือผลงานของวิศวกรรมและดีไซน์ที่ผสมผสานทั้งความเร็วความปลอดภัยและอารมณ์ของผู้ขับขี่อย่างลงตัว เมื่อเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของรถยนต์ เราจะเห็นว่าทุกยุคมีความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ จากรถเครื่องยนต์ไอน้ำสู่รถสันดาปภายใน จากรถเกียร์ธรรมดาสู่เกียร์อัตโนมัติ จากรถที่ไม่มีระบบความปลอดภัยสู่รถที่สามารถสื่อสารกับผู้ขับได้แบบเรียลไทม์ MotorMind เชื่อว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึงไม่ใช่จุดจบของรถยนต์แบบเดิม แต่เป็นการเริ่มต้นของยุคใหม่ที่รถยนต์จะฉลาดขึ้น ปลอดภัยขึ้นและเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเรามากกว่าเดิม ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราจะได้เห็นรถที่สื่อสารกับบ้านได้ สั่งเปิดไฟบ้านจากรถได้ หรือแม้แต่สั่งให้รถไปจอดเองในลานจอด ทั้งหมดนี้จะทำให้คำว่า การขับรถ กลายเป็นการใช้ชีวิตกับรถ และสำหรับคนรักรถอย่างเรา MotorMind อยากให้คุณมองโลกของยานยนต์ในมุมใหม่ มองว่าไม่ว่าจะเป็น EV หรือรถเครื่องยนต์สันดาปทุกแบบต่างมีเสน่ห์ในตัวเอง และสิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจในเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความสุขในการขับขี่ MotorMind จะอยู่เคียงข้างคุณนำเสนอเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีข่าวอัปเดตรีวิว และแนวคิดเกี่ยวกับอนาคตของการเดินทาง เพราะเรารู้ดีว่ารถยนต์ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิต หากคุณเคยรู้สึกตื่นเต้นกับเสียงเครื่องยนต์ที่คำราม หากคุณเคยยิ้มเมื่อเหยียบคันเร่งแล้วรู้สึกถึงแรงดึง หากคุณมองรถของคุณแล้วรู้สึกว่ามันคือเพื่อนคู่ใจ งั้นที่นี่คือบ้านของคุณ MotorMind ช่องสำหรับคนที่เข้าใจหัวใจของเครื่องยนต์ เราจะยังคงพูดถึงทุกเรื่องที่เกี่ยวกับรถ ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตสุดแรงรถคลาสสิกที่เต็มไปด้วยเสน่ห์หรือรถไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ให้สะอาดขึ้น MotorMind จะพาคุณไปให้ไกลกว่าแค่เบาะคนขับ เสียงโลโก้ของ MotorMind กลับมาพร้อมจังหวะดนตรีเท่ๆ อีกครั้งคำพูดปิดท้ายดังขึ้นอย่างมั่นใจ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของโลกยานยนต์กดไลค์และแชร์เพื่อให้เพื่อนของคุณได้สัมผัสพลังแห่ง MotorMind ไปพร้อมกันแล้ว พบกัน